What? ยิปซีเลยฮะเพราะว่ายิปโซใช้ทันงมสกาแล้วเราก็ไปอาศัยเลยบบนเิ็บฝีปากของยิปโซมีใครอยากเป็นยิปโซก็ไม่ต้ันนียดูลูกเปนลูกนิติภาวะหรือยังอะไรนะอ๋อนี่ฮะ คนจีนใช่ไหมครับใช่แตู่นไทยได้ชัดมากเลยนะอวันนี้เตี๋ยวเพลงเดียวนะอยากฟังอีกเพลงไหมแต่ว่าจะร้องไม่ได้นะเมื่อกี้เฮยร้องนำมนตีมีคนสาวสันนิรักมากเพราะว่าสนนิไม่ขามแต่ว่าสันนิขำไม่เกงใจเฮาเลยสวัสดีครับอ๋อ รักเฮียที่สุดแม่กับเฮียรักใครมากกว่ากัน <Yeah. S 1> อะไรนะร <Yeah. S 1> ักแม่โอเคถ้าตอบว่ารักเฮียแล้วก็ทำบุญเยอะๆนะครับเอาล่ะเพลงต่อไปครับเป็นเพลงที่ผมมีรหัสดาวน์โหลดเป็นของตัว <Yeah. S 1> เองน <Yeah. S 1> แล้วผมรู้เลยนะว่าผมเคย มากมากครับเพราะว่าในชีวิตที่เราโตมาการเป็นพิธีกรแล้วการเป็นดีเจแล้ววันนี้มีสิ่งเรื่องหนึ่ของเต้แล้วก็มีรหัสดาวน์โหลดของเต้ดอกจันหนึ่งสองสามสองสาวสองสาวถูกต้องใครยังไม่ดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่พี่ๆบริษัทเราบอกว่านะฮะก็ดาวน์โหลดได้นะครับดอกจันหนึ่งสองสามสองสาวสองสาวจะได้ฟังเพลง Music b a r Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ไอจีจ้านี่ไงผู้หญิงคนไหนที่อยู่ใกล้คุณทุกคนจะโดูอ่ะอู้ยตายแล้วคุณคะค่ะชอบผู้หญิงผิวสีใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ที่ดิฉันตามข่าว่าดิฉันคุณก็ชอบผู้หญิงเกิดสีผีสีผิวประมาณนี้จีได้ไหมครับ คุณคะดิฉันเอาเป็นหัวเลยนะคะยอมไหมยอมไหมพวกเราดูค่ะพี่เนี่ยก็จะ40แล้วขอสักครั้งให้ชื่นใจด้คยะตรงนี้40ตรงนี้เท่าไหร่รู้ไหมฮะเท่าไหร่คะ45แล้วครับผมคือรวมกันทั้งร่างพันปีแล้วนะคะวันนี้จะมีผู้โชคดีได้มาเล่นเกมกับพุธค่ะเป็นร้อยคน ที่ฉันทำอีเวนต์มาไม่เคยเห็นใครได้ขึ้นมาเล่นเกมเป็นร้อยคนแบบนี้เลยนะคะ